สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ได้เวลาเข้าสวนแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอาพริกที่บุ๋มให้ฮอร์โมนไปเนาะค่ะเนาะ ฮอร์โมนน้ำ อ่า ปุ๋ยน้ำปลาร้านั่นล่ะค่ะ เอิ้นง่ายๆเนาะ แล้วก็บุ๋มให้อ่าจุลินทรีย์ที่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอะค่ะ ที่ผสมไปในน้ำปลาร้าที่บุ๋มเฮ็ดคลิปอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ สัปดาห์ที่แล้วก็ได้ผ่านมากับประมาณได้ สี่ห้ามื้อได้มั้งค่ะ เนาะ เนี่ยเรามาสังเกตได้เลยค่ะ นี่ สังเกตได้ว่า เขา แตกยอด แท่งช่อดอกออกมาให้แล้วเนาะค่ะ เนี่ย บุ๋มต้องการมากที่สุดก็คือบุ๋มบ่ต้องการใบค่ะ บุ๋มอยากให้เขาเฟื่อหน่วยเขาบ่ต้องการให้เขาเฟื่อใบเนาะค่ะ เฟือเนาะ เฟือหรือเฟื่อประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะมาทำการกระตุ้นค่ะ ทำการกระตุ้นให้เขาออกดอกออกผลเนาะค่ะเนาะ ออกดอกออกผลได้หลายขึ้นค่ะ โดย โดยที่การบุ๋มจะมา อ่า เด็ดใบแก่เขาค่ะ เด็ดใบแก่ของเขาตรง ตรงโคนต้นนี่ค่ะ จักประมาณ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบได้เนาะค่ะเนาะ ของใบต่อต้นได้ค่ะ เนี่ยบุ๋มก็จะเด็ดออกแบบนี้ เนี่ยค่ะ เด็ดแบบนี้แหละ ในกรณีที่ เอ่อ เกษตรกรเนาะค่ะเนาะ เกษตรกรเพิ่นนิยม นิยมใส่ฮอร์โมนหรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีอะค่ะ บ่ว่าแต่ผู้ใดดอกค่ะ ใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าใส่ฮอร์โมนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของบุ๋มเนี่ยปลูกเป็น อ่า เป็นพริกอินทรีย์ค่ะ ทำสวนเป็นสวนอินทรีย์เนาะค่ะ เพิ่นจะใส่แบบว่า อ่า ใส่เร่ง ใส่เร่งดอกเร่งผลจั่งซี้แหมค่ะ บัดตาที่นี่น่ะ บัดตาที่นี่เนาะค่ะ <laughs> ภาษา ภาษา ภาษาบ้านบุ๋มเนาะค่ะ บัดตาที่นี้ <laughs> โอ้ มื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้วะ ลมว่อยๆ เฮ็ดเล่นไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะ บัดตาที่นี่อ่ะ ผลข้างเคียงเนาะค่ะ ผลข้างเคียงที่ได้ก็ในทางกลับกันก็คือต้นพริกอะค่ะ ต้นพริกเนี่ย มันจะใบงามค่ะ เจริญเติบโต <laughs> เจริญเติบโตได้ดี ทรงพุ่มก็เบิ่งสวยแล้วก็ใบ ใบเนี่ย ใบดกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันได้ปุ๋ยดีค่ะ ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนเนาะค่ะ บัดนี้น่ะ มันก็เฮ็ดให้พริกเราค่ะ เฮ็ดให้พริกเราเนี่ยบ่ได้ผลผลิต ออกดอกบ่ได้ตามที่ต้องการเนาะค่ะเนาะ ออกผลผลิตน้อยนั่นล่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ แต่มื้อนี้บุ๋มจะพามาเฮ็ด เดี๋ยวบุ๋มจะพาวิมุมมีวิธีจัดการค่ะ เนี่ย เฮามาจัดการกันเลยค่ะ มีวิธีจัดการก็คือ แก้ปัญหา ดังกล่าวเนาะค่ะเนาะ โดยการ เด็ดใบนี่ล่ะค่ะ ใบแก่ เนี่ย ใบแก่ใต้โคนต้นเนี่ยค่ะ ออกจากประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนี่ย เด็ดออกแบบนี้เลย เด็ดเบากันไปม่วนๆมันๆ ธรรมชาติ เนี่ยล่ะค่ะ นี่แหละ บ่มีเวียกอิหยังมานั่งเด็ดใบพริกนี่ล่ะค่ะ เนี่ยมันก็จะเด็ดออกแบบนี้ มันก็เฮ็ดประจำค่ะ มันปลูกพริกมันก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เด็ดใบออกเนาะค่ะเนาะ มันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่ง จะเฮ็ดให้เบิ่งต้นนี่ต้นหนึ่ง ว่าเด็ดออกประมาณใด เนี่ยจั่งซี้ โฟกัสให้ในกล่อง แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จงไว้จั่งซี้ล่ะ ประมาณจัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นเนาะค่ะ เนี่ยจั่งซี้ก็เด็ดออกได้นี่ มานั่งเด็ดจั่งซี้เวลาว่างๆ เช้ามามันก็สิมานั่งเด็ดจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ เช้ามาแลงมา ให้มันเหลือแต่ตรง เนี่ย ใต้นี่มัน ออกประมาณนี้ค่ะ มันก็สิมานั่งเฮ็ดจนเบิดนี่ล่ะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันนี้ เดี๋ยวผมเฮ็ดอันนี้ก่อน เนี่ยค่ะ เอาออกประมาณนี้ล่ะ มาเบิ่งว่าเขาจะ เขาจะเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งทีหลังเนาะค่ะ เนี่ย ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวต้นนี้มันก็จะมาเฮ็ด ต้นนี้เป็นต้นพริกขี้หนู ขี้หนูสวน อันนี้เป็นพริกอีหยังก็บ่รู้ ใบมันจะต่างกันค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งแตกออกมานี่ ปลูกที่หลัง ซุมปลูกที่หลังก็ใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ นี่ ที่บุ๋มว่าบุ๋มจะมาเฮ็ดอันคลิป อ่า เด็ดยอดเนาะค่ะเนาะ เด็ดยอดเพื่อให้ อ่า ได้ทรงพุ่ม เดี๋ยวบุ๋มจะพามาเฮ็ดค่ะ เพราะว่าพวกนี้นะบุ๋มปลูกที่หลังค่ะ บุ๋มปลูกที่หลัง เดี๋ยวบุ๋มจะพามาเฮ็ดค่ะ อันนี้ปลูกก่อนนี่ แถวนานี่ แถวนานี่ปลูกก่อน ใหญ่บ่เท่ากันดอกค่ะ เพราะว่าแต่ละกระถางมันก็ปลูก ปลูกบ่คือกันเนาะ ปลูก ปลูกลง ลง ลงในกระถางน่ะ เป็นบางมื้อมันก็ ปลูกก่อนปลูกรุ่นเนาะค่ะ มันก็เลยใหญ่บ่เท่ากัน เนี่ยล่ะค่ะ ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆแบบนี้แหละเนาะค่ะ เนี่ย นี่ผมก็จะเด็ดออกอันนี้ จั่งซี้ จั่งซี้นี่ผมก็เด็ดออกได้ค่ะนี่ เห็นชัดบ่ มันครึ้ม บางเทื่ออากาศก็ครึ้มมาสลับเมฆค่ะ แดด สลับเมฆสลับแดด เนี่ยแบบนี้ โอ้ย คือยากแท้เนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้อง มีแต่ไม้กันสั่นค่ะ เนี่ย จั่งซี้ เด็ดออกไปเลย บ่ต้องเสียดายค่ะ เนี่ย เด็ดไปก็เอามาปกไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ จั่งซี้ล่ะ เนี่ย เหลือแต่ช่วงปลายๆแบบนี้ เนี่ยเหลือแต่ช่วงจั่งซี้ เดี๋ยวเขาจะได้นำมันนี่ขึ้นมาเลี้ยงหม้องนี้ เอิ้นง่ายๆเนาะค่ะ หม้องนี้หม้องนั่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ หลังจากที่เฮา อ่า หลังจากที่เฮาเด็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ให้น้ำได้ปกติค่ะ ให้น้ำได้ปกติ แต่ว่าบุ๋มจะให้น้ำทุกเช้าแล้วก็แลง เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ บุ๋มจะให้น้ำทุกเช้าแล้วก็แลง บางมื้อก็ให้ มื้อใดอากาศบ่ร้อนหลาย บุ๋มก็จะให้แต่ยามมื้อแลงค่ะ ยามมื้อเช้าบุ๋มบ่ได้ให้เนาะค่ะเนาะ แล้วหลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ อ่า ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวบุ๋มก็จะมาให้ฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนหยังก็ได้ที่เฮาหาได้ตาม ตามในสวนนี่แหละค่ะ ว่าว่าสวน ถ้าสำหรับ อ่า สวนอินทรีย์เนาะค่ะ สวนอินทรีย์เพิ่นก็จะมีน้ำหมักเนาะ น้ำหมักที่หาได้ในครัวเรือนนะคะ มันก็มีถังน้ำหมัก ถังน้ำหมักอยู่ข้างต้นบักนาวอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเอามาใส่ หลังจากอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเอามาพรวนดินให้เขา พรวนดินแล้วก็ใส่น้ำฮอร์โมนให้เขาเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยน้ำเฮ็ดให้เขาเนาะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ เราก็จะได้พริกดกๆงามๆ แทบกินบ่ทันเลยล่ะค่ะ จั่งใดบุ๋มก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทั้งใหม่และก็ทั้งเก่าเนาะค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ